เรื่องหนึ่งที่ถูกพูดถึงในวงกว้างทั้งสื่อในสหรัฐอเมริกาแล้วก็สื่อในประเทศไทย จากกรณีที่ website fox5atlanta.com รายงานข่าว เจ้าของร้านอาหารไทย ชื่อว่าร้านไหมไทย ถูกยิงเสียชีวิตที่ลานจอดรถ ซึ่งก็เป็นที่ตั้งของศูนย์การค้าที่เปิดร้านอาหารอยู่นี่แหละครับ ปิดร้านกำลังจะกลับบ้านหิ้วอาหารกลับไปให้เพื่อน แล้วปรากฏว่าถูกคนยิงฆ่าชิงทรัพย์ แล้วก็เอารถไปเกิดขึ้นประมาณสัก 3 ทุ่มครึ่งตามเวลาท้องถิ่นวันที่ 10 กันยายนที่ผ่านมา ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตรวจสอบคนก่อเหตุน่าจะเป็นคนผิวสี ซึ่งได้ประสานงานกับทางมารดาของผู้ตายผู้สื่อข่าวไปสอบถาม คุณตุ๋ยอารมณ์สุขมารดาของเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายคุณสมโพธอารมณ์สุข คุณตุ๋ยให้ข้อมูลว่าก่อนหน้านี้ทราบเรื่องก็เสียใจ แต่ก็พยายามติดต่อไปที่ทางการสหรัฐอเมริกา เพื่อขอร่างของลูกชายกลับมาประเทศไทย เอามาประกอบพิธีทางศาสนา ปรากฏว่าทางสถานทูตทางการของสหรัฐ ก็ให้เหตุผลว่าต้องรอหน่อย รอชันสูตรศพ แล้วอาจจะมีค่าใช้จ่ายด้วย 200,000 ถึง 500,000 บาทโดยประมาณ ท้ายที่สุดต้องไปขอให้สถานทูตอเมริกาประจำประเทศไทยกับสถานกงสุลช่วยหน่อยครับ
ใช่ครับก็ช่วยที่จะนำตัวลูกชายนะครับกลับมาประกอบพิธีทางศาสนาในประเทศไทยนะครับคุณแม่บอกนะครับว่าอยากให้จับคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุดด้วยซึ่งลูกชายเองนะครับคุณสมโพธนะครับก็เป็นลูกคนที่2ถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับหลังจากคุณสมโพธนะครับเรียนจบปริญญาตรีก็ไปศึกษาปริญญาโทต่อที่สหรัฐนะครับไปเรียนที่จอร์เจียนะครับระหว่างที่เรียนเนี่ยก็ทำงานนะครับเป็นผู้ช่วยกุ๊กจนส่งตัวเองเรียนจนจบแล้วก็ได้กรีนการ์ดในที่สุดนะครับก็มาเปิดร้านอาหารก็คือที่เกิดเหตุนะครับ Tucker Station Shopping Center ก็ถูกยิงเสียชีวิตนะครับคุณสมโพธเองก็ถือว่าเป็นคนที่อัธยาศัยดีนะครับชอบช่วยเหลือคนอื่นตอนนี้ทางครอบครัวเองคุณแม่บอกว่าก็ยังทำใจไม่ได้นะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
คือใจสลายเลยแหละครับสำหรับคนเป็นแม่เพราะว่ามีลูกอยู่2คนลูกคนโตเป็นออทิสติกมีลูกคนที่2ก็คือตัวคุณสมโพธที่เสียชีวิตนี่แหละครับเป็นเสาหลักคอยดูแลแม่ดูแลที่บ้านมาตลอดแต่วันนี้ก็จากไปแล้ว มีความคืบหน้าจากคุณเสกวรรณเมธีครับอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศชี้แจงว่าตอนนี้ทางกระทรวงต่างประเทศได้รับแจ้งเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วแต่เรื่องนี้เป็นอาชญากรรมท้องถิ่นอยู่ระหว่างการสอบสวนของตำรวจในพื้นที่ตอนนี้อยู่ระหว่างกระบวนการชันสูตรศพ2 สัปดาห์น่าจะทราบเรื่อง ส่วนเรื่องที่คุณแม่ของคุณสมโพธเข้ามาติดต่อขอความช่วยเหลือตอนนี้ทราบแล้วก็จะเร่งประสานงานผ่านทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเร็วและข้อมูลล่าสุดคุณอัชวินจากเพจคนไทยในจอร์เจียแจ้งว่าในเวลา
ครับ
1 ทุ่มตรงตามเวลาท้องถิ่นก็จะประกอบพิธีสวดอภิธรรมศพให้กับคุณสมโพธวันนี้ที่วัดพุทธบูชาเมืองแอตแลนตารัฐจอร์เจียสหรัฐอเมริกาก็ได้รับความอนุเคราะห์จากคนไทยที่นั่นด้วยครับ